ที่คุณแชมป์วรุตรุ่งขำพร้อมอยู่ในสายค่ะคุณแชมป์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณสลินรัตน์ครับ
ค่ะมาดูในภาพเนี่ยช่วงนี้รู้สึกว่าบางคนก็บอกว่าเป็นแนวโน้มขาลงหรือเปล่าทองคำมันเกิดอะไรขึ้นคะคุณแชมป์ที่ลงแรงขนาดนี้อะค่ะ
ครับ ทองคำผันผวนตั้งแต่วันศุกร์ที่ผ่านมาแล้วนะครับวันศุกร์เนี่ยมีการเปิดเผยตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรออกมาค่อนข้างดีครับคุณเตย
ค่ะ ค่ะ
ตัวเลขการจ้างงานในเดือนกรกฎาคมสดใสมากๆทำให้คนคาดการณ์ครับว่าธนาคารกลางสหรัฐจะมีการส่งสัญญาณยืนยันเกี่ยวกับการปรับลดวงเงิน QE ในการประชุมที่แจ็คสันโฮลที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 26-28 สิงหาคมนี้ครับการคาดการณ์ในลักษณะดังกล่าวทำให้นักลงทุนลดการถือครองทองคำลงครับก็พูดง่ายๆว่าต้องปรับพอร์ตก่อนที่ความชัดเจนเกี่ยวกับการปรับเปลี่ยนนโยบายการเงินของเฟดจะเกิดขึ้นนะครับก็เลยทำให้ทองคำมีลักษณะของการทิ้งตัวแล้วก็ปรับฐานลง
ค่ะ ค่ะ
นอกจากนี้ครับบรรดาเหล่าเจ้าหน้าที่ของธนาคารกลางสหรัฐอย่างเช่นประธานเฟดสาขาต่างๆก็พร้อมใจกันนะครับออกมา ให้สัมภาษณ์รวมทั้งมีการแถลงการในรูปแบบเดียวกันก็คือมีการเรียกร้องว่าอาจจะต้องมีการชะลอการเข้าซื้อพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ
ค่ะ
เนื่องจากเศรษฐกิจเริ่มดีเงินเฟ้อขยับขึ้นแล้วก็หลังจากมีการลดวงเงิน
อืม
QE เสร็จเรียบร้อยก็คาดการณ์ว่าน่าจะมีการค่อยๆขยับหรือขึ้นดอกเบี้ยในปี 2023 ประเด็นดังกล่าวก็เลยทำให้กระแสการคาดการณ์เกี่ยวกับวงเงิน QE ที่จะถูกลด มีสัญญาณที่ชัดเจนมากขึ้นแล้วก็การขึ้นดอกเบี้ยของเฟดเนี่ยน่าจะเกิดขึ้นเร็วขึ้นก็คือน่าจะเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงต้นปี 2023 เลยครับ
ค่ะ อันนี้คือเป็นปัจจัยแต่ก็นั่นแหละตอนนี้คือเขาคงส่องมองเรื่องของวัคซีนโควิด -19 ที่นำออกมาใช้เพราะว่าสายพันธุ์เดลต้านี้ตอนนี้คือป่วนไปทั่วโลกแต่วัคซีนเนี่ย ยอดผู้ติดเชื้อพุ่งขึ้นแต่การฉีดวัคซีนมันครอบคลุมแบบนี้มันก็เป็นผลที่มากดดันให้ทองคำย่อตัวเช่นนั้นเหรอคะคุณวรุต
ครับ ประสิทธิภาพของวัคซีนครับถือว่าเป็นสิ่งที่ตลาดจับตาครับ
อืม ค่ะ
ล่าสุดเองจำนวนยอดผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ในฝั่งสหรัฐนะครับทะยานขึ้นถึง 107,000 คนเป็นการเฉลี่ยต่อวันแล้วก็สูงขึ้นถึง 10 เท่าตัวหากเทียบกันจากสัปดาห์แรกของเดือนมิถุนายนกับสัปดาห์แรกของเดือนสิงหาคมนะครับสถานการณ์ดังกล่าวสะท้อนให้เห็นครับว่าแม้ว่าจะมีการฉีดวัคซีนไปแล้วแต่จำนวนยอดผู้ติดเชื้อก็ยังปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นในฝั่งสหรัฐ แต่สหรัฐอ้างครับว่า จำนวนยอดผู้ติดเชื้อแล้วก็ผู้ป่วยเข้าขั้นวิกฤตที่ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นส่วนหนึ่งมาจากรัฐทางตอนใต้ที่มีการฉีดวัคซีนในระดับที่ค่อนข้างน้อยดังนั้นเนี่ยวัคซีนของสหรัฐเองยังคงมีประสิทธิภาพอยู่นะครับแล้วก็เรียกร้องให้ประชาชนที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนมีการออกมาฉีดวัคซีนกันเพื่อเป็นการควบคุมสถานการณ์การระบาดของโควิด -19 แล้วก็เป็นการควบคุมการกลายพันธุ์ของโควิด -19 นะครับ นอกจากนี้ครับมีสัญญาณจากทางกระทรวงสาธารณสุขของไอซ์แลนด์นะครับเป็นประเทศที่มีการฉีดวัคซีนครอบคลุมประชากรเกินกว่า
ค่ะ
90% ถ้าเป็นประชากรหญิงเนี่ยมีการฉีดวัคซีนไปแล้วประมาณ 96% สำหรับชายที่เกิน
ค่ะ
16 ปีขึ้นไปก็ฉีดไปแล้วเกินกว่า 90% นะครับ ไอซ์แลนด์พบว่ามีจำนวนยอดผู้ติดเชื้อโควิด
ค่ะ
-19 เพิ่มขึ้นเหมือนกันนะครับแต่ว่าอาการเจ็บป่วยรุนแรง
อืม
จนถึงต้องเข้ารับรักษาตัวในโรงพยาบาลหรือเข้าห้อง ICU รวมถึงขั้นเสียชีวิตเนี่ยถือว่าอยู่ในระดับที่ต่ำมากนะครับดังนั้น
ค่ะ
การวิจัยในไอซ์แลนด์ที่มีการฉีดวัคซีนที่เป็น mRNA เป็น Pfizer Moderna Johnson & Johnson แล้วก็ AstraZeneca ก็ทำให้หลายประเทศมีความเชื่อมั่นครับว่าถ้ามีการฉีดวัคซีนครอบคลุมกับประชากรส่วนใหญ่ได้จริงๆน่าจะเกิดภูมิคุ้มกันหมู่แล้วก็การติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ที่เกิดขึ้นอาจจะกลายเป็นเพียงแค่โรคประจำถิ่นหรือว่าการไม่สบายหรือเจ็บป่วยก็อาจจะเหมือนกับการติดไข้หวัดใหญ่เท่านั้นเองครับ
อ๋อ ไข้หวัดใหญ่อะฮะค่ะ อืม
ประสิทธิภาพของวัคซีนที่ได้รับการยืนยันนะครับจากทางกระทรวงสาธารณสุขของไอซ์แลนด์ทำให้หลายคนประเมินครับว่าถ้าโควิด
ค่ะ
-19 ไม่ได้ส่งผลกระทบเชิงลบต่อเศรษฐกิจดังนั้นเฟดเองก็อาจจะมีแนวโน้มถอนมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ เร็วขึ้นหรือเปล่า
ค่ะ
รวมทั้งการลงทุนในตัวสินทรัพย์เสี่ยงอย่างเช่นการลงทุนในตลาดหุ้นหรือเศรษฐกิจโลกก็อาจจะมีสัญญาณของการฟื้นตัวขึ้นแนวโน้มดังกล่าวจึงทำให้ทองคำณปัจจุบันถูกขายทำกำไรแล้วก็มีสัญญาณของการอ่อนตัวลงในช่วงนี้ครับ
ค่ะทีนี้กลยุทธ์การลงทุนล่ะไปทางไหนดีถ้าเป็นภาพนี้อะคะ
ครับเนื่องจากทองคำในระยะสั้นทิ้งตัวหรือดิ่งตัวลงมาค่อนข้างแรงครับคุณเตยตั้งแต่กลางสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยทิ้งตัวลงมา152เหรียญดอลลาร์ต่อทริสออนแล้วนะครับแล้วก็ราคาลงมาใกล้ระดับต่ำสุดของปีที่เกิดขึ้นในเดือนมีนาคมคือ
ค่ะ ค่ะ
1,676 วันจันทร์ลงมา 1,680 นะครับดังนั้นเนี่ยเรามองว่า อาจจะเห็นการเด้งขึ้นหรือการฟื้นตัวขึ้นของราคาทองคำในช่วงสั้นในรูปแบบของ Technical Rebound ถ้าเป็นลักษณะของลงทุนระยะสั้นนะครับเราแนะนำว่าสามารถเข้าเสี่ยงซื้อเพื่อหวังทำกำไรจากการขยับหรือการปรับตัวขึ้นของราคาทองคำได้แต่ต้องเป็นการลงทุนระยะสั้น แล้วก็รีบขายหรือทยอยลดการถือครองทองคำลงเมื่อราคาทองคำฟื้นตัวหรือขยับขึ้นนะครับแนวต้านเนี่ยให้ไว้
ค่ะ
1,717 ถึง 1,705 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ถ้าราคาสามารถทรงตัวหรือยืนอยู่เหนือระดับดังกล่าวได้ทองคำน่าจะค่อยๆขยับหรือไต่ระดับขึ้นไปหาแนวต้านในโซน 1,760 1,778 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับระดับดังกล่าวเป็นจุดวัดนะครับว่าการเด้งขึ้นมาเนี่ยเป็น
ค่ะ
technical rebound แรงช้อนซื้อเก็งกำไรหรือว่าการขยับขึ้นมาแล้วจะขยับขึ้นต่อของราคา
อืม ค่ะ
ถ้า 1,778 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ราคายังไม่ผ่านหรือยังไม่สามารถยืนได้เรามองว่าเป็นลักษณะของการเด้งขึ้นระยะสั้นหรือ technical rebound เท่านั้นก็อาจจะต้องทยอยขายทองคำออกมาเพื่อเป็นการลดความเสี่ยงจากแนวโน้มที่เฟดจะมีการถอนมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจหรือลดวงเงิน QE ลงครับ
ค่ะ ส่วนบ้านเราล่ะคะค่าเงินบาทก็ยังคงอ่อนค่าอย่างต่อเนื่องนะคะคุณแชมป์มันมีผลมากน้อยแค่ไหนคะสำหรับวันนี้เห็นบอกว่าอ่อนค่าไปที่33บาท40กว่าสตางค์เลยทีเดียว
ครับ วันนี้ค่าเงินบาทมีการอ่อนค่าค่อนข้างชัดเจนเลยครับคุณเตย
อืม
เรามองว่าแนวโน้มของค่าเงินบาทที่ยังมีแนวโน้มอ่อนค่าอย่างต่อเนื่องนะครับจะส่งผลเชิงบวกต่อทิศทางราคาทองคำในประเทศแม้ว่าราคาทองคำต่างประเทศจะมีสัญญาณของการอ่อนตัวหรือมีการปรับฐานลงนะครับแต่การอ่อนค่าของค่าเงินบาทจะทำให้การอ่อนตัวหรือการย่อตัวลงมาของราคาทองคำในต่างประเทศเนี่ยเป็นไปอย่างจำกัดครับดังนั้นเนี่ย
ค่ะ
การลงทุนในช่วงนี้ เรายังมองว่าค่าเงินบาทยังส่งผลเชิงบวกต่อทองคำแท่ง 96.5 ในประเทศอยู่นะครับกรอบแนวรับ
ค่ะ
ของราคาทองคำแท่ง 96.5 เวลา convert หรือแปลงออกมาเป็นราคาเงินบาทเอาเงินบาทเข้าประคูณนะครับจะอยู่ที่
อืม ค่ะ
27,200 ถึง 27,000 บาทต่อบาททองคำนะครับไม่หลุดระดับดังกล่าวยังเสี่ยงซื้อเล่นสั้นได้ครับแล้วก็มีเป้าหมายในการขายทำกำไรที่ระดับ 27,850 ถึง 28,150 บาทต่อบาททองคำถ้าเงินบาทอ่อนค่ามากกว่านี้ในวันถัดไปก็อาจจะขายได้ในระดับราคาที่ดีกว่านี้ครับ
ค่ะ ค่ะได้ค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากเลยค่ะคุณแชมป์ค่ะ
ยินดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะเราพูดคุยกับทาง YLG นะคะคุณผู้ฟังนั่นก็คือคุณวรุตรุ่งขำนะคะคุณแชมป์